นิทานพื้นบ้าน นกกระจาบกับต้นไทร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่ชายป่าแห่งหนึ่งมีต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งยืนต้นตระหง่ามาเป็นเวลาหลายร้อยปี ต้นไทรนี้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นกระรอก กระแต และฝูงนกกระจาบที่พากันสร้างรังห้อยระย้าอยู่บนกิ่งก้าน นกกระจาบเหล่านี้เป็นนกขยันขันแข็ง พวกมันช่วยกันสร้างรังด้วยความตั้งใจ แต่มีนกกระจาบตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าจับจด ที่มักจะทำอะไรไม่จริงจัง มันเห็นเพื่อนๆสร้างรังอย่างแข็งขัน แต่ตัวมันกลับขี้เกียจ มักบินไปเล่นสนุกและผัดวันไปเรื่อยๆ วันหนึ่ง ฝูงนกกระจาบต่างพากันสร้างรังให้เสร็จเรียบร้อย แต่เจ้าจับจดยังสร้างไม่เสร็จดี มันบอกกับตัวเองว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำต่อก็ได้ แล้วก็บินไปเที่ยวเล่นตามเดิม ไม่นานฤดูฝนก็มาถึง ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลมแรงพัดผ่านต้นไทรอย่างรุนแรง ฝนตกกระหน่ำลงมาไม่ขาดสาย นกกระจาบที่สร้างรังเสร็จเรียบร้อยแล้วต่างพากันเข้าไปหลบฝนในรังอย่างปลอดภัย แต่เจ้าจับจดที่รังยังไม่แล้วเสร็จ ต้องทนตากฝน ลมแรงพัดรังของมันปลิวหายไป มันต้องเปียกปอนและหนาวเหน็บ ไม่มีที่พักพิง เมื่อฝนหยุดตก เจ้าจับจดก็หนาวสั่นและอ่อนล้าก็ได้แต่เศร้าใจ มันรู้ตัวว่าความขี้เกียจของมันทำให้ต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก มันจึงให้สัญญากับตัวเองว่าต่อไปจะไม่ผัดวันประกันพรุ่งอีก ตั้งแต่นั้นมาเจ้าจับจดก็กลายเป็นนกที่ขยันขันแข็ง เช่นเดียวกับเพื่อนๆของมัน มันตั้งใจสร้างรังใหม่ให้แข็งแรง และเรียนรู้ว่าการทำงานให้เสร็จตามเวลานั้นสำคัญเพียงใด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าผัดวันประกันพรุ่ง เพราะอาจต้องเสียใจภายหลัง